ตัวฉันชื่อ ปรัชญาสารนิยม หรือสารัตถนิยม ชื่อของฉันกำหนดขึ้นมาโดยวิลเลียม ซี แบล็กเลย์ ความเชื่อในตัวฉันผนวกกับความเชื่อตามปรัชญาของจิตนิยมและสัจจนิยม ซึ่งเป็นปรัชญาทั่วไป
ฉันชื่อจิตนิยม เชื่อว่าการศึกษาคือเครื่องมือในสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรม คือวัฒนธรรมและอุดมการณ์ทั้งหลายอันเป็นแก่นสาระสำคัญของสังคมให้ดำรงอยู่ต่อไป หลักสูตรของดิฉันประกอบด้วยความรู้ ภาษา เจตคติ ค่านิยม และวัฒนธรรม อันเป็นแก่นสำคัญ ซึ่งสังคมนั้นเห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงาม สมควรที่จะรักษา และสืบทอดต่อไป ส่วนการจัดการเรียนการสอน ครูเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้สาระต่างๆ คุณธรรมและค่านิยม ผู้เรียนเป็นผู้รับสืบทอดมรดกทางสังคมอยู่ในระเบียบและพยายามเรียนรู้สิ่งที่ครูกำ
ฉันชื่อ สัจจนิยม หรือวัตถุนิยม เชื่อว่าการศึกษาเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดความรู้และความจริงทางธรรมชาติเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ หลักสูตรของฉันประกอบไปด้วย ความรู้ ความจริง และการแสวงหา โดยเน้นให้ผู้เรียนแสวงหาข้อมูล ข้อเท็จจริง และสรุปกฎเกณฑ์จากข้อมูลข้อเท็จจริงเหล่านั้น
จะเห็นได้ว่าฉันจะสนับสนุน เดอะ ทีอาร์ คือการอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็น ตามความเชื่อของฉัน ผู้เรียนคือดวงจิตเล็กๆ และประกอบด้วยระบบประสาทสัมผัส ครูเป็นต้นแบบที่ดีที่มีความรู้ จึงจำเป็นต้องทำหน้าที่อบรม สั่งสอนนักเรียนโดยการแสดงสาธิตให้นักเรียนได้เรียนรู้และเห็นจริงจัง
ในจุดมุ่งหมายของการศึกษานี้ คือ มุ่งถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญต่อมนุษย์มาก มีสองระดับคือ ระดับที่กว้าง ได้แก่ การถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรมเพื่อสังคมมีความเฉลียวฉลาด ในระดับที่แคบ มุ่งพัฒนาสติปัญญาของมนุษย์เพื่อให้มีความเฉลียวฉลาด มีความประพฤติดี เป็นแบบอย่างที่ดีงามของคนรุ่นหลัง
องค์ประกอบของการศึกษา 1. หลักสูตร ยึดเนื้อหาวิชาเป็นสำคัญ เนื้อหาที่เป็นวิชาพื้นฐาน ได้แก่ ภาษา วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และเนื้อหาที่เกี่ยวกับศิลปะ ค่านิยมและวัฒนธรรม หลักสูตรจะเป็นแบบแผนเดียวกันทั่วประเทศ และจัดเตรียมโดยครูหรือผู้เชี่ยวชาญ โดยจัดเรียงลำดับความยากง่าย 2. ครู เป็นบุคคลที่มีความสำคัญ การศึกษาต้องมาจากครูเท่านั้น ครูจะทำให้ผู้เรียนได้รับความรู้ เพราะเป็นผู้ที่มีเนื้อหาที่ถูกต้องที่สุด ผู้กำหนดกิจกรรมในห้องเรียน มาตรฐานการเรียนรู้ และเป็นต้นแบบที่นักเรียนจะต้องทำตาม เปรียบเสมือนแม่พิมพ์ 3. ผู้เรียนจะต้องเป็นผู้สืบทอดค่านิยมไว้ และถ่ายทอดไปยังคนรุ่นหลัง ผู้เรียนจะต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูที่กำหนดเนื้อหาสาระไว้ เป็นผู้รับฟังและทำความเข้าใจเนื้อหาวิชาต่างๆ และจดจำไว้เพื่อนำไปถ่ายทอดต่อไป 4. โรงเรียนจะต้องมีการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับสังคม สังคมมอบหมายให้ทำอย่างไร ก็ให้เป็นไปตามนั้น ในขบวนการของการศึกษาของปรัชญา ขบวนการเรียนการสอนขึ้นอยู่กับครูเป็นสำคัญ การเรียนการสอนจะเน้นการบรรยายเป็นหลัก โดยมีศิลปะในการถ่ายทอดความรู้เป็นสำคัญ ขบวนการการบริหารมีลักษณะการรวมอำนาจ ผู้บริหารตัดสินใจเพียงผู้เดียว มีการบริหารจัดการเรื่องการเรียนการสอนในทางเดียวกัน คือระบบแบบสั่งงาน ส่วนในการประเมินผลจะเน้นเรื่องเนื้อหาหรือความรู้มากที่สุด ขั้นการปฏิบัติจริงจะออกมาในรูปการทดสอบความสามารถในการจำมากกว่าการทดสอบความสามารถในการคิด การใช้เหตุผลหรือความเข้าใจหลักการ ไม่มีการวัดพัฒนาทางด้านทัศนคติหรือปรับปรุงสังคม แต่เน้นพัฒนาการทางด้านสติปัญญา สิ่งที่ควรรู้ในข้อจำกัดของปรัชญา คือมีลักษณะแบบรวมอำนาจ ผู้บริหารตัดสินใจเพียงผู้เดียว ยึดกฎระเบียบ กฎหมายเป็นสำคัญ ยึดแบบอย่าง ยึดมาตรฐาน ยึดระเบียบวินัย มีการบริหารจัดการเรื่องการเรียนรู้ไปในทางเดียวกัน คือการบริหารแบบสั่งงาน ครูเป็นแบบอย่างที่ดี มีความรู้ แต่ส่งผลให้ผู้เรียนขาดความคิดสร้างสรรค์ แนวคิดแปลกใหม่ เป็นผู้รับฝ่ายเดียว และก็ทำความเข้าใจเท่านั้น ทำให้ผู้เรียนไม่กล้าแสดงออก
วิลเลียม ซี แบล็กเลย์ กล่าวไว้ว่า เมื่อนักเรียนออกจากโรงเรียน เขาจะไม่เพียงแต่จะมีทักษะพื้นฐานในร่างกายที่กว้างขวางของความรู้ แต่ยังมีระเบียบวินัยจิตใจในทางปฏิบัติที่มีความสามารถของการใช้บทเรียนที่เรียนในรูปความจริงได้
Staring at the moon so blue, And turning all my thoughts to you. I was without hopes or dreams. I tried to dull and in a scream, but you saw me through. Walking.